สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Market Price ก่อนเปิดตลาดนะครับวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 2567 ต้องเรียนท่านนักลงทุนครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เราจะมีการปรับปรุงรายการนิดหน่อยนะครับรายการ Market Price จะอยู่เฉพาะช่วงเย็น 18 นาฬิกาถึง 18:40 น.นะครับ ก็มีเฉพาะช่วงเย็นแต่นักวิเคราะห์ยังเต็มสูบเหมือนเดิมนะครับ ท่านสามารถเปิดได้ผ่านทางแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับทางของฐานเศรษฐกิจกรุงเทพธุรกิจแล้วก็เอก Investment นะครับเปิดดูได้ในแพลตฟอร์มเดิมพูดง่ายๆก็คือจะมี รายการเฉพาะ 18 นาฬิกาเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็คงทราบตามนี้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ เรากลับมาดูบรรยากาศเรื่องของการลงทุน ในระยะสั้น นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ตลาดในเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันข้อดีอย่างหนึ่งที่เราสังเกตนะครับหุ้นในรอบย้อนหลังสัก6เดือนถึง1ปีเนี่ย เวลาขึ้นทุกครั้งขึ้นเสร็จก็จะมีแรงขายฮะ คือเวลาจบรอบทุกครั้งน่ะ มันจะตามด้วยการขึ้นพอขึ้นสักพักหนึ่ง ก็จะมีแรงขายคืนอยู่ที่เดิมเดี๋ยวผมกดกราฟให้ดูนะครับอันนี้เป็นกราฟของตัวของ Set Index นะครับ ทุกครั้งที่มีการขึ้นจะสังเกตฮะมันจะกลับมาคืนทุกครั้ง และส่วนใหญ่จะกลับมาคืนในบริเวณฐานของการขึ้นถ้าเราดูแบบคร่าวๆครั้งนี้สิ่งที่เรากำลังจะดูกันก็คือมีการขึ้นเหมือนเดิมฮะ แต่การย้อนกลับมาฐานจะย้อนหรือไม่ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆครับเพราะว่า มันมีหลายข่าวที่น่าสนใจ จริงๆข่าวแรกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ ตลาดหุ้นต่างประเทศตลาดหุ้นนิวยอร์กแต่เดี๋ยวขอติดไว้ก่อน แต่ผมอยากให้ดูในเรื่องของ เอฟเฟกต์หรือความสนใจของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ที่ให้ความสนใจตลาดทุนมากขึ้น เช้านี้ผมติดตามข่าวจากหลายหนังสือพิมพ์นะครับไม่ว่าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้น หนังสือพิมพ์ทันหุ้นพูดง่ายๆก็คือหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยทั้งหมด ก็จะมีบทสัมภาษณ์ของทางคุณพิชัยในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและก็ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ พูดเหมือนกันหมดครับ ก็คือเตรียมฟื้น กองทุน LTF คือพูดง่ายๆก็คืออย่างที่เราวิเคราะห์กันไปเมื่อวานก็คือว่า นักลงทุนที่มีอยู่4ส่วนเนี่ย ส่วนของนักทุนสถาบันเนี่ยไม่ได้มีพลังมาหลายปีแล้วครับ เหตุผลง่ายๆมีอยู่ 2-3 อย่าง 1 ฝีมือไม่มี อันนี้เอาตรงๆเลยนะฮะอย่าโกรธกันนะฮะฝีมือไม่มี นะครับคือบริหารแล้วไม่ได้ดีกว่าตลาดรวม เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแรงช่วยเนี่ยถ้าฝีมือมีเนี่ย ก็จะมีเม็ดเงินเข้าไปเองครับผมยกตัวอย่าง private fund หรือว่า fund ต่างประเทศหลาย fund เนี่ย เขาไม่มีแรงช่วยจาก <coughs> เรื่องของ เรื่องของแท็กแต่ปรากฏว่าเม็ดเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไอ้คำว่าฝีมือไม่มีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลนะบางครั้งอาจจะเกี่ยวกับกฎกติกาที่เกิดขึ้นเลยทำให้ ไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของ การบริหารพอร์ตในภาวะที่ตลาดอยู่ในช่วงขาลง มันก็เลยทำให้ performance ของนักทุนสถาบันในประเทศเนี่ยมันแย่ เงินก็ไม่เข้าอันนี้ข้อแรกอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับหนึ่งฝีมือไม่มี สอง ในเรื่องกติกาที่เป็นส่วนช่วยสำคัญเนี่ยมันหายไป ส่วนช่วยสำคัญคืออะไร คือเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของภาษี โดยเฉพาะในช่วงประมาณสัก ตั้งแต่ปี 2540 ต้องยอมรับตรงๆว่ากองทุนหุ้นเนี่ยที่บูมขึ้นมา ก็คือกองทุนหุ้น ที่ได้รับการเครดิตภาษี เช่นใครฐาน 20% ซื้อราคา100,000 บาท ก็เท่ากับซื้อ 80,000 ก็แปลว่าถ้าท่านซื้อที่เซ็ต 1,000 จุด ท่านก็เท่ากับได้เปรียบเขาซื้อที่เซ็ต800 จุดเอาแบบง่ายๆเลยนะเพราะมัน discount ตามฐานภาษีท่าน ซึ่งคนทำงานกินเงินเดือนเนี่ยฐานภาษี 20% เป็นค่าเฉลี่ยอยู่แล้วครับ ใครที่เป็นผู้บริหารก็อาจจะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใครที่เป็นพนักงานก็อาจจะต่ำกว่า 20 เล็กน้อยแต่ 20% เป็นเบสอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ <coughs> ฝั่งของนักทุนสถาบันในประเทศ มันหายไป พอหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราดูย้อนหลังเยอะๆเนี่ย ปรากฏว่ามันเกิดแรงขายจากนักทุนต่างชาติ และพูดง่ายๆก็คือตบขึ้นตบลงอะนะครับ โดยผ่านเครื่องมือในระยะสั้น อาจจะมีเรื่องของ short sell ก่อนหน้านี้มีความสงสัยว่าจะมี naked short หรือไม่ ซึ่งอย่าปฏิเสธว่าไม่มีนะครับก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีเนี่ย คงไม่มีการทำโทษจากกลต. สู่ ผู้บริหารบางท่าน ที่โดนเรื่อง naked short อย่าปฏิเสธว่าไม่มี นะครับแล้วก็ไม่มีใครให้ความสนใจครับ แล้วก็จะมีเรื่อง HFT นะครับ แต่ล่าสุดที่ผมบอกว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นก็คือ ผมว่า มันเป็นปรากฏการณ์เริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะที่เราเห็น ทั้งตลาดหลักทรัพย์และกลต.มาให้ความสนใจตลาดทุนมากขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนหลัง 8-9 ปีไม่มีอะฮะผมไม่เคยเห็นเลยไปตลาดลงเยอะๆมีคนออกมาบอกมีคนออกมาพูด เพิ่งเห็นปรากฏการณ์นี้ที่จริงจังก็คือตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว นะครับ ที่มีปรากฏการณ์ในเรื่องของความสนใจของตลาดทุน แล้วก็ล่าสุดก็ต้องยอมรับว่ามีการขุดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ แรงซื้อของนักทุนสถาบันที่ควรจะกลับมา นี่จะเป็นมิติอย่างหนึ่งครับที่อาจจะทำให้ แรงซื้อของตลาดทุนไทยในระยะสั้นเริ่มดีกว่าเดิมคือมันอาจจะกลับไม่เหมือนทุกครั้งที่ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะครับต้องลองจับตาดูจุดพวกนี้ครับ เอาละครับทุกๆวันพฤหัสครับผมจะเข้าไปคุยกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจ จากทาง UOB เคเหียนประเทศไทยครับสวัสดีครับคุณกิตพลครับสวัสดีครับ
ครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ย หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดี <laughs> เพราะว่าตลาดเองก็ไม่ได้มีเรื่องใหญ่ๆเข้ามาในช่วงเวลาตรงนี้นะครับอาจจะมีอีกทีหนึ่งก็คือไปตลาดไปติดตามเรื่องของตัวเงินเฟ้อเนี่ยในช่วงวันที่ 14-15 เลยนะครับดังนั้นโฟกัสในช่วงสั้น
เงินเฟ้อสหรัฐสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ใช่ครับเงินเฟ้อสหรัฐในสัปดาห์หน้าใช่ครับ 14-15 แต่ทีนี้ต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่น่าสนใจก็เลยเป็นเรื่องของตัว
ครับ
ผลประกอบการที่ออกมาแล้วก็ผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรให้เราเห็นบ้างนะครับเกี่ยวกับผลประกอบการในหุ้นกลุ่มต่างๆนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ดูมาจนกระทั่งถึงเมื่อคืนแล้วกันนะเพราะว่าตัวเลขเช้าวันนี้ทำไม่ทันก็คือถ้าเอาถึงเมื่อคืนเนี่ย ผลประกอบการที่ออกมาจะประมาณสัก106บริษัทได้นะครับก็ต้องบอกว่าโดยรวมๆเนี่ยประมาณ 50% นะครับผลประกอบการเนี่ยโต
อืม
year on year ครับแต่ก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวที่มันทรงตัวบ้างหรือว่าแย่นะหรือว่ายังแย่จากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วบ้างแต่ว่าก็ต้องถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยดูไม่ได้ขี้เหร่นะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่า จากงบที่ออกมาแล้วเนี่ยมันมีสัญญาณที่เราดูคร่าวๆได้ไหมว่าอุตสาหกรรมไหนเป็นอะไรแล้วก็คร่าวๆเท่าที่ดูตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าจะเห็นก็คือ1กลุ่มสื่อสารนะครับต้องบอกว่าผลประกอบการกลุ่มสื่อสารเนี่ยออกมาดูรวมค่อนข้างที่จะดีครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ อืม
Advance นะครับหรือว่าอย่าง True เองขาดทุนแต่ว่า ก็เป็นขาดทุนที่น้อยกว่าคาดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมี core operation ที่ดูดีขึ้นคนก็เลย expect ว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยผล synergy ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการรวม DTAC เข้ามาเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันน่าจะดีต่อด้วยนะครับดังนั้นก็อันที่หนึ่งเลยเนี่ยกลุ่มสื่อสารนะแล้วก็หรือว่าจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวอย่างไทยคมนะที่มีเรื่องของ
อืม
บางอย่างที่ทำให้ภาพของผลประกอบการเองเนี่ยเริ่มกลับมาในภาพที่ดีโดยเฉพาะการปรับขึ้นราคาผมคุ้นว่าจะเป็นเรื่องของการปรับขึ้นราคา ค่าโทรศัพท์ที่ลาวนะเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะไม่ทราบนะว่าอย่างลาวเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินเขาอ่อนค่ามาก ถ้าใครไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็จะอาจจะเห็นข่าวว่าไปเที่ยวลาวนี่ถูกจังนะเพราะว่าเงินอ่อนค่ามากแต่ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้พวกสัญญาสัมปทานต่างๆที่ทำกันเอาไว้เนี่ยหรือการเก็บพวกค่าโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยมันเก็บแล้วมันต้นทุนมันขึ้นตามตลาดโลกหรือตามปัจจัยอื่นๆนะครับแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยค่าบริการมันขึ้นไม่ได้นะจนสุดท้ายแบบพวกโอเปอเรเตอร์นี่ก็น่าจะแย่กันหมดนะสุดท้ายก็ทางภาครัฐทางนั้นก็เลยยอมให้ขึ้นได้นะก็เลยกลายเป็นว่าพอขยับขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่มันเคยแย่ๆหรือขาดทุนอย่างนั้นก็เลยกลับมาอยู่ระดับที่มันโอเคได้นะครับนั้นก็ต้องถือว่าภาพอันที่1นะครับกลุ่มสื่อสาร
อืม
ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันที่2นะครับกลุ่มการเงิน กลุ่มการเงินเนี่ยคราวนี้จะแยกเป็นหลาย
อืม
sub-sector แหละเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะกลุ่มการเงินที่ออกมาแล้วเนี่ยดูพอไปวัดไปวาได้นะก็คือพวก จำนำทะเบียนรถนะครับแล้วก็ตัวของทางด้านบัตรเครดิตเนี่ยรวมๆแล้วคือยังมีกังวลอยู่แต่ผลประกอบการค่อนข้างที่จะดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับก็เป็นไปได้ว่าถ้ามันไม่ได้มีเศรษฐกิจไม่ได้แย่มากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เจอการตั้งสำรองใหญ่ๆนะครับ
อืม ครับ อืม แปลว่าไอ้สิ่งที่เขากลัวกันเรื่องของการ
แต่ทีนี้
devalue ของ asset อย่างเช่นไม่เกี่ยวกับทะเบียนนะเกี่ยวกับเรื่องราคารถเนี่ยจะไม่มีผลกระทบต่อกลุ่มนี้
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติว่ามันแย่แต่ไม่ถึงขั้นถูกยึดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาปล่อยพวกนี้เขาปล่อยบางทีอาจจะแค่ครึ่งหนึ่งของราคาหลักประกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่มันคงไม่ได้ขาดทุนนะแต่สมมุติว่าถ้าตลาดรถยนต์มือสองมันดีเนี่ยยึดแล้วมันขายมันจะได้กำไรนะแต่ทีนี้ถ้ายึดขายแล้วถ้าราคารถยนต์มือสองไม่ดีก็ยึดแล้วมันอาจจะไม่ขาดทุนแต่ไม่ได้กำไรเยอะอย่างนี้แล้วกันนะครับ
อืม อ่า เออ
ทีนี้ตัวที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยก็กลายเป็นตัวของทางด้านไอ้เช่าซื้อฮะนะถ้าไปดูแล้วเช่า
อ่า
นะครับอย่างเช่น TK เมื่อวานงบออกมาเนี่ยขาดทุนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเช่าซื้อที่มันต้องมีการโอนความเป็นเจ้าของให้กับคนซื้อเนี่ยสมมุติว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนซื้อซื้อไปผ่อนไปเสร็จปุ๊บ8 งวด10 งวดเอ้ยไม่ไหวแล้วว่า <laughs> ทิ้งดีกว่า
อืม
นะไม่ไหวอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ไปอย่างตัวทางด้านผู้ขายนะหรือผู้ให้เช่าซื้อนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้
ครับ
มันอาจจะผิดนัดไม่ผิดนะแต่ว่า ก็จะมีสิ่งที่ผู้บริหารเองเขาสามารถที่จะตั้งได้ก็คือ expected credit loss นะก็คือเหมือนเขาก็จะใช้ประสบการณ์ใช้ความชำนาญใช้หลายๆอย่างหรือแบบประเมินแล้วข้างหน้าเราเห็นแล้วว่าโอ้ท่าทางน่าจะต้องตั้งอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการที่ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกเราว่าในภาพรวมเศรษฐกิจในเชิงของกลุ่มที่มีกำลังซื้อไม่ได้เยอะเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะในฝั่งของเช่าซื้อนะครับ
อ่า ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่านะครับนะหรือว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอันนี้ค่อนข้างจะดีครับนะไม่ว่าจะหุ้นใหญ่หุ้นเล็กนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวของพวก เนื้อพวกอาหารอย่างเช่น TU นะเมื่อวานออก แย่นะครับตัวของทางด้านอาหารสัตว์เลี้ยงนะก็ออกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ตัวของทางด้านReady นะซึ่งเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะหรือว่าหุ้นอื่นที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยโดยรวมค่อนข้างจะดูโอเคนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าไอ้ธีมบัตรอ่อนแล้วก็ธีมท่องเที่ยวเนี่ยไอ้กลุ่มนี้ยังค่อนข้างที่จะดีนะครับนะแล้วก็
ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพรวมตัวนี้ครับเราก็จะพอเห็นแล้วนะครับแล้วก็พลังงานเนี่ยโดยภาพรวมไตรมาสหนึ่งค่อนข้างที่จะดีครับนะอาจจะมีตัวที่มันผิดคาดอยู่บ้างคือ GPSC ครับ
อืม
GPSC ที่ผิดคาดเนี่ยจริงๆแล้วในฝั่งของธุรกิจไฟฟ้าเองเนี่ยถ้าเป็นตัวในไทยค่อนข้างจะเป็นไปตามคาดแต่ที่มันไปโดนคือไปโดนไซยบุรีนะครับที่อาจจะมี
อืม
contribution มาน้อยกว่าคาดซึ่งก็ถือเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับดังนั้นก็ต้องถือว่าถ้ามาดูคร่าวๆแล้วโดยภาพรวมงบไตรมาสหนึ่งไม่ค่อยแย่ครับแล้วก็ถือว่าออกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็น guideline คร่าวๆนะครับว่าถ้าในอุตสาหกรรมอื่นหรือตัวอื่นที่ยังไม่ประกาศงบแล้วอยู่ในกลุ่มที่มันน่าจะดีตามตัวที่ออกมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าโดยภาพรวมแล้วก็ยังจะเป็นแบบนั้นอยู่นะแต่ว่าตัวที่มันอาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวที่ไม่ดีนะครับหรือว่าอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันอาจจะแข็งไม่แข็งแกร่งหรือว่าไปเจอผลกระทบเรื่องราคาพลังงานต่างๆพวกนี้เนี่ยอันนี้อาจจะต้องไปติดตามแล้วก็ระวังเป็นรายตัวครับก็สำหรับ Set Index เองเนี่ย เราจะเห็นภาพของการแกว่งตัวอยู่ 1,350 ถึง 1,380 นะครับแต่ว่าก็ต้องถือว่าพอใกล้ 1,380 เลยอาจจะชะลอตัวบ้างแต่ว่าถ้าไปมองโมเมนตัมของการเก็งกำไรรายตัวแล้วเนี่ยต้องถือว่าหลายๆตัวยังเก็งได้ครับแล้วก็ยังดูภาพโดยภาพรวมเนี่ยยังดูค่อนข้างที่จะดีครับ
ครับแปลว่าถ้าเรา selective เนี่ยตอนนี้มีตัวเล่นแน่ๆถูกไหม
ใช่ครับต้องถือว่าเซ็ตตัวนี้เลือกไม่ถูกเลย
แต่ถ้าเกิดถามภาพรวมเนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันเยอะนะตอนนี้
อ่า
ต้องถือว่าค่อนข้างจะมีตัวเลือกให้เยอะครับ
อ่า ครับแต่ถ้าถามภาพรวมจากนี้ไปเนี่ย ประเมินยังไงครับเพราะว่ามันประเมินได้สองมุมเลยเพราะว่าจากนี้ไปผมว่าเงินเฟ้อสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องชี้เรื่องดอกเบี้ยระดับหนึ่งละจะชัดเจนแล้วว่าดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาจะเป็นยังไงดอกเบี้ยไทยจะเป็นยังไงฟันโฟจะเป็นยังไงจากนี้ไปมีมุมมองยังไงครับถ้าดูภาพรวม
โอเคครับจากนี้ไปถ้าดูภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ค่อยกลัวตลาดนะครับคือเรามองว่าภาพของไตรมาส
อืม
3เองเนี่ย แรงส่งที่จะมาจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นการเร่งเบิกจ่ายเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแล้วครับจริงๆถ้านักเศรษฐศาสตร์เขาอาจจะมองว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้นแล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าผมมองว่ามันอาจจะช้ากว่านั้นนิดนึงนะคือผมมองว่า งบประมาณของเราเนี่ยเป็นทางการคือประมาณ26เมษายนนะที่ผ่านราชกิจจานะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นต้องบอกว่าโอ้โหต่อให้ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะมีความมหัศจรรย์ในการเบิกจ่ายเนี่ยทำได้เร็วมากเนี่ยโอ้โหยังไงเดือนเดียวไม่น่าทันน่ะผมคิดว่า 2-3 เดือนเป็นต้นไปนั่นแปลว่าเงินที่จะเบิกจ่ายหรือเร่งเบิกจ่ายจริงๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงไตรมาส 3นะครับแต่ดังนั้นระยะสั้น
อืม
มันเลยอาจจะเป็นหลุมอากาศนิดหนึ่งนะก็คือไตรมาส1อ่ะค่อนข้างจะดีแต่ไตรมาส2เนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการชะลอนะครับหรือว่าเป็น low season ของทางด้านของตัวผลประกอบการนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็เลยจะทำให้ตลาดระยะสั้นเองเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอาจจะเริ่มหมดแรงส่งนะอย่างเช่นเราเห็นว่าหลายตัวเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มอาหารสัตว์ออกมาดีตามคาดเลยนะครับและแต่ราคาจะเริ่มมีแรง take profit บ้างหลังจากผลประกอบการเนี่ยมันมี sell on fact นะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้ครับก็คืออันที่1ในเชิงของการเก็งกำไรไม่ได้น่ากังวลเพียงแต่ว่า strategy อาจจะต้องเป็นการซื้อในตัวที่ไม่ไล่มากนักนะครับแล้วก็มี target ในการที่จะวางเป้าในการขายทำกำไรแล้วก็ตัดขาดทุนครับ
ครับมาระยะสั้นครับแนวโน้มวันนี้ top pick เลยครับคุณกิตพล take กราฟขึ้นมานิดหนึ่งดีไหมฮะ
ได้ครับก็ต้องบอกว่าในภาพวันนี้เนี่ยผมคิดว่า มีหลายตัวนะที่ดูน่าสนใจนะครับก็
ครับ
ตัวที่หนึ่งเลยที่เราอยากจะมาคุยกับนักลงทุนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าก็จะเป็นตัวทางด้านสามารถนะครับ
ครับ ซึ่งคุณกิตพลเชียร์มาโดยตลอด แล้วก็ขึ้นมาด้วย
ครับก็ต้องบอกว่าสามารถเองเนี่ยมา อยู่แถวประมาณใกล้ๆ7บาทนะครับเราก็มองว่าในภาพของสามารถเองเนี่ยมันมี hidden bullish divergence แถวๆ6บาทต้นๆนะดังนั้นต้องบอกว่าภาพแบบนี้มันควรจะเห็นการทำ new high ซึ่งถ้ามามองดู momentum ก็คือจะอยู่ประมาณแถวโซน8บาทนะครับดังนั้นเราก็คิดว่า8บาทก็จะเป็น target ในรอบสั้นๆตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองไกลๆเราก็มองว่าด้วย NAV ของบริษัทลูกโดยเฉพาะอย่าง SAV นะครับซึ่งวันนี้ราคาก็ขึ้นมาทำ new high แล้วนะหรือว่าเกินกว่า IPO ไปแล้วเนี่ยนะครับ แซมเทลก็เริ่มฟื้นดีขึ้นนะครับ SDC ที่เป็นบริษัทลูกเองเนี่ยถึงแม้จะยังอยู่ในสภาพซอมบี้อยู่แต่ว่าการที่สามารถเองเอาเงินที่ได้ตอนที่เขาขาย SAV แล้วมีเงินมาก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไป refinance หนี้ให้ SDC แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็จะปิดความเสี่ยงในเรื่องของตัวการเพิ่มทุนก้อนใหญ่ๆนะครับหรือว่าการที่แบบว่า SDC เองจะแบบมีอะไรเซอร์ไพรส์ในทางลบเพราะฉะนั้นถ้าไปดูจะเห็นเลยว่างบสามารถเนี่ยงบเดี่ยวกำไรแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังโดนถ่วงคอนโซลอยู่แต่ว่าถ้า ธุรกิจของตัว SDC ซึ่งไปอิงในเรื่องของตัว Trunk Radio หรือเป็นวิทยุวอที่ตำรวจใช้นะแต่ว่าเป็นระบบที่มันทำให้ใช้ได้ทั่วประเทศอยู่เชียงใหม่ก็คุยกับตำรวจที่อยู่ยะลาหรือสั่งการทีเดียวได้เนี่ยอันนี้มีโอกาสที่มันจะพลิกมาเป็นจุดที่มันทำกำไรได้ในช่วงของประมาณปลายปีนะครับเพราะผมคิดว่าก็แปลว่ามันก็คือรอเวลาเท่านั้นเองนะครับดังนั้นตรงนี้เราคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญคือก็อยากจะชวนพาไปดูครับว่าคือถ้าเรามองว่าหุ้นมันคือประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่มันชอบมีการซ้ำรอยเนี่ยก็อยากจะชวนพาไปดูสมัยที่สามารถแย่ๆตอน 2003 2005 นะครับ 2005 2007 ก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันก็มีความคล้ายๆกันกับรอบนี้นะคือเวลาที่มันจะดีเนี่ยมันจะต้องลงมาย่ำนะหรือว่าจะต้องกลับมาโลใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าที่ผมขีดเส้นสีดำเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการสตาร์ทการขึ้นซึ่งบางที มันใช้เวลาซึ่ง อย่างรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่การเบิกจ่ายงบต่างๆเนี่ยมันเริ่มกลับเข้ามาเข้าที่เข้าทางแล้วด้วยนะครับภาพของการเมืองซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองที่อาจจะมีโอกาสเป็นปัจจัยบวกได้ดีกว่านะคือเราจะเห็นเลยนะของเขาเนี่ย ถามว่าเอ๊ะเขาแย่มาตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆต้องบอกว่าถ้าไปมองแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี14นะซึ่งถามว่าแถวนั้นก็มีอะไรก็คือ14ก็คือ57นะก็เป็นเปลี่ยนรัฐบาลนะถ้าจำได้ครับเปลี่ยนรัฐบาลจากคุณยิ่งลักษณ์นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าโอ้ตั้งแต่สมัยที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาแย่มาตลอดทางเลยนะวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในจุดที่มันน่าจะเริ่มดีกับเขามากขึ้นก็ตัวแรกเรามองสามารถครับแล้วก็มอง
ครับ อืม
target price ระยะสั้น8บาทแต่ระยะไกลๆผมก็ยังหวัง2หลักนะครับ
ครับ ตัวที่สองครับเชิญเลยครับ
โอเคครับตัวที่2นะครับ เราก็ชอบตัวของทางด้าน เครื่องดื่มก็คือ TACC ครับ
อืม
นะ TACC เองเนี่ย ต้องบอกว่า ผลประกอบการน่าจะใกล้ประกาศนะผมคุณน่าจะพรุ่งนี้นะครับน่าจะมีการประกาศทีนี้ TACC เนี่ย ต้องบอกว่าความน่าสนใจก็คืออันที่1ปีที่แล้วงบไม่ดีนะงบไม่ดีเพราะว่าเจอต้นทุนวัตถุดิบหลายๆอย่างมันปรับขึ้นแต่ทีนี้ช่วงที่ผ่านมาพอครึ่งปีหลังเนี่ยผลประกอบวัตถุดิบเองเริ่มปรับลงนะแต่ทีนี้เขามีบริษัทย่อยตัวหนึ่งซึ่งสร้างขาดทุนนะแล้วก็วันนี้ เคลียร์ไปหมดแล้วที่ไตรมาส 4เพราะฉะนั้นก็แปลว่าปีนี้มันจะไม่มีตัวถ่วงจากบริษัทลูกตัวนี้แถมต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยหลายอย่างปรับลงนะครับทีนี้ต้นทุนที่ปรับตั้งแต่ปีนี้ year to date เนี่ยตัวที่ปรับลงก็เช่นพวกนมนะหรือว่าชาแล้วก็กาแฟเนี่ยปรับขึ้นนะครับแต่ทีนี้ เวลาเขาขายจริงๆเนี่ยเขาขายกาแฟน้อยนะ เขาขายชาเยอะกว่านะครับคือคนบริโภคส่วนใหญ่ก็อาจจะผู้หญิงเยอะกว่าด้วยนะก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ครับ
ต้นทุนชาที่ลงเนี่ยมันส่งผลบวกมากกว่าก็เราให้ราคาเหมาะสมที่7บาทนะครับแล้วก็ถ้ามาดูแล้วราคาหุ้นเองเนี่ยเริ่มเบรก5บาทต้นๆขึ้นมาในช่วงก่อนแล้วก็งบที่ออกมาเราเชื่อว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวรวมทั้งอากาศร้อนซึ่งน่าจะหนุนทั้งงบไตรมาส2ด้วยเนี่ยนะครับเราก็มองว่าในรอบนี้ก็คือราคาหุ้นมาแกว่งตัวรอผลประกอบการอยู่แล้วก็เชื่อว่าผลประกอบการออกมาดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการเร่งตัวขึ้นต่อก็มองแนวต้านระยะสั้นที่6บาทครับแต่ว่า target price ที่เราทำจริงๆก็คืออยู่ที่7บาทครับ
ครับนี่คือตัวที่สองใช่ไหมฮะตัวที่สามเชิญครับ
โอเค นะครับตัวที่3นะครับก็ต้องบอกว่าตัวที่3เนี่ยเราก็มองว่าทางด้านของตัว หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวทางด้านหุ้นท่องเที่ยวนะครับ
อืม
หุ้นท่องเที่ยวอย่างสปาเองเนี่ย ลงมาจนกระทั่งเริ่มน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วตอนก่อนหน้านี้เขาอยู่12บาทกว่า13บาทนะครับแล้วก็พอมีหุ้นปันผลเนี่ยตีกลมๆก็คือหารเอา2หุ้นคูณกันหาร3ก็คือตกประมาณ8บาทบวกลบเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่ราคา fully dilute ลงมาแถว 8 บาทเนี่ยมันก็สะท้อน downside แล้วลงมา 7 บาทปลายๆด้วยซ้ำนะครับ ในภาพจากตรงนี้เนี่ยผลประกอบการที่ดีนะครับแล้วก็การมากลับมาของนักเที่ยวชาวจีนเนี่ยมันเป็น upside ของประมาณการด้วยนะแล้วก็คิดว่าในโซนแถวนี้ก็น่าจะน่าสนใจหรือเป็น low risk entry level นะครับก็มองภาพของทางด้านสปาเองซึ่งปีนี้น่าจะเป็นผลประกอบการที่ดีหรือว่า กลับมาได้ระดับที่ดีเลยเนี่ยก็น่าจะกลับไปในโซนประมาณแถว เราก็ยังมอง2หลักอยู่นะครับก็น่าจะกลับไปจากเขา8เนี่ยน่าจะได้หวัง9หวัง10บาทได้ก็ในโซนนี้น่าสนใจครับก็ ลองดูหรือว่าลองหาจังหวะสะสมตัวสปาครับ
ครับอันนี้3ตัวครับส่วนภาพรวมกลยุทธ์เลยครับ
โอเคนะครับก็ภาพรวมกลยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นๆเนี่ยอันที่1ก็คือกลุ่มต้องบอกว่ากลุ่มเงินบาทอ่อนค่าเรายังชอบอยู่มากนะแล้วก็ยังมองว่าไกลกว่านี้หรือบาทเองผมก็ยังมอง 38-40 นะครับแต่ว่าด้วยความที่หลายตัวเองอาจจะออกมางบค่อนข้างที่จะดีตามคาดแล้วเนี่ยอาจจะมี sell on fact ในระยะสั้นบ้างก็อาจจะระมัดระวังหรือหาจังหวะเป็น buy on dip มากกว่าในกลุ่มนี้นะครับอันที่2ก็คือถ้ามาดู Set Index เองแล้วเนี่ยเราอยู่ในรอยต่อที่สำคัญนะผมคิดว่าถ้าจะมีความผันผวนก็คือต้องบอกว่าอาจจะมีบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับถ้ามีจังหวะที่ทำให้เงินเนี่ยโยกไปยังฝั่งตลาดตราสารหนี้แล้วก็ทำให้มีลดน้ำหนักหุ้นระยะสั้นแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วด้วยปัจจัยเฉพาะในประเทศไทยเองเนี่ยเราคิดว่าแรงส่งที่บวกเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ
อืมใช่
re-rate ตลาดหุ้นไทยแล้วก็มีโอกาสที่หุ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกอย่างมีนัยสำคัญนะครับดังนั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วก็มองหาโอกาสในการซื้อครับถ้าให้เป็นคร่าวๆก็คืออันที่1เนี่ย ถ้ามันจะมีตกเราก็เชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 1,300 ต้นๆนะครับแล้วก็อันที่ 2สมมุติ
ครับ
ไปถึงเดือน6แล้วนะครับปรากฏว่าเซ็ตเองก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ตกถ้าถึงตรงจังหวะนั้นแล้วเซ็ตไม่ลงนะฮะจนถึงเดือน6แล้วผมคิดว่าไม่ลงแล้วครับนะก็แปลว่าอันที่1ถ้าเราจะเบสรอหรือว่าจะซื้อเองทยอยสะสมได้แต่ว่าถ้าถึงเดือน6แล้วตลาดยังอยู่แถวๆนี้ถึงตรงนั้นเราอาจจะต้องกลับมาเริ่มเพิ่มน้ำหนักโดยที่ไม่รอราคาครับ
ได้ครับชัดเจนฮะขอบคุณมากครับคุณกิตพลครับสัปดาห์นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กิตพลไพรไพศาลกิจครับจาก UOB เคเหียนประเทศไทยนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจเมื่อสักครู่นี้คุณกิตพลได้เรียนท่านนักลงทุนแล้วก็คือว่า ในตัวของตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงหัวต่อฮะต้องเรียนว่าถ้าเรามองไกลไปนิดหนึ่งจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีเรื่องของ ดอกเบี้ยที่น่าจะชัดแล้วแหละ น่าจะชัดแล้วแหละว่าจากนี้ไปเนี่ยดอกเบี้ยโลกจะเป็นยังไงดอกเบี้ยไทยจะเป็นยังไงคำว่าจากนี้ไปคืออาจจะหมายถึงเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัด อันที่สองเราเห็นภาพที่ชัดเกี่ยวกับเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าลืมนะฮะตอนนี้งบปีที่แล้วกำลังจะเริ่มออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความชัดเจนจะมากขึ้นคือพูดง่ายๆก็คือถ้าหุ้นไทยจะดีครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะแสดงอาการแล้วครับ คืออาจจะลงรอบนี้ฝรั่งขายแล้วหุ้นไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแสดงอาการแล้วต้องจับตาดูให้ดีเป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญครับเรากลับดูบรรยากาศตลาดหุ้นเช้านี้ครับเปิดแล้วครับปรากฏว่าตัวของตลาดหุ้นไทยตอนนี้ SET Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 3.04 ครับ 1376.37 เรามาช่วยลุ้นกันครับวันนี้ขึ้นมาทดสอบ 1380 หรือไม่ เวลาหมดแล้วครับเช้านี้อย่าลืมนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่มี รายการตอนเช้านะครับจะมี 18 นาฬิกาอย่างเดียว ขอบคุณครับและติดตามกันตามแพลตฟอร์มที่คุณดูอยู่ 18 นาฬิกาเท่านั้นสวัสดีครับ